สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้สงบจิตสงบใจที่จะเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวันสำหรับเช้าวันนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พระองค์ทรงตรัสว่าจงขอบคุณเราสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่บังคับให้เจ้าต้องนิ่งสงบ อย่าใช้ ช่วงเวลานี้เสียไปเปล่าๆโดยการคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยหรือลุกขึ้นมาทำการต่างๆ เองโดยความใจร้อนในช่วงเวลาที่เจ้าควรจะนิ่งสงบนี้หลายครั้งที่ สิ่งมหัศจรรย์ และ ยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากในที่คุมขังหรือแม้กระทั่งบนเตียงคนไข้ดังนั้นแทนที่จะรู้สึกไม่พอใจในความจำกัดของร่างกายอันอ่อนแอของเจ้าจงแสวงหาเรา ในหนทางของเราในทุกๆสถานการณ์บางครั้งความจำกัดบางอย่างก็สามารถปลดปล่อยหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ ตราบใดที่มีความปรารถนาอันสูงสุดของเจ้าคือการใช้ชีวิตที่ติดสนิทกับเรา การเงียบสงบและการไว้วางใจเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เจ้าสัมผัสได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นจงอย่าได้รังเกียจวิธีง่ายๆเหล่านี้เลยแม้เจ้าจะรู้สึกถูกตัดขาดจากโลกแต่ความไว้วางใจอันสงบนิ่งของเจ้าจะเป็นการแสดงจุดยืนอันทรงพลังของโลกฝ่ายจิตวิญญาณและฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ในความอ่อนแอนั้นอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ เซคาริยาบทที่สองข้อสิบสามบรรดามนุษย์เอ๋ยจงนิ่งสงบอยู่ต่อพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงตื่นและเสด็จมาจากที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์แล้ว อิสยาห์บทที่สามสิบข้อสิบห้าเพราะพระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล สดับดังนี้ในการกลับ และหยุดพัก เจ้าทั้งหลายจะรอดกำลังของเจ้าจะอยู่ในความสงบและความไว้วางใจและเจ้าก็ไม่ยอมทำตาม สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้วเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่นเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้าอาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกทุกคนพระองค์จะทรงห่วงใยคอยดูแลให้ลูกนั้น พบแต่ความสุขความสำเร็จไม่มีปัญหาใดๆที่จะมาทำให้ลูกนั้น มี ความทุกข์ได้เพราะพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูกๆทุกคนตลอดมาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนอวยพระพรให้ลูกทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานต่างๆที่ทำจะไม่มีปัญหาใดๆในเรื่องการเงินการงานและปัญหาครอบครัวให้หมดไปและมีสันติสุขลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ